เผยกำหนดพิธีการไว้อาลัยแตงโม นิดา ถ่ายทอดสดผ่าน YouTube สาม วัน สวัสดีครับคุณผู้ชมแม้ประเด็นการเสียชีวิตของนางเอกชื่อดังอย่างแตงโม นิดานะครับยังคลุมเครือและคาใจคนในสังคม แต่ในส่วนของพิธีการต่างๆนะครับก็คงต้องดำเนินการต่อไปนะครับ และล่าสุดนะครับ ทางเพจคริสตจักรแห่งความสุขได้แจ้งกำหนดการจัดพิธีไว้อาลัยของสาวแตงโมไว้ดังนี้นะครับ โดยกำหนดการพิธีการไว้อาลัยแตงโม นิดา ถ่ายทอดสดผ่าน YouTube สาม วันคริสตจักรแห่งความสุขนะครับ ขอแจ้งกำหนดการการจัดพิธีไว้อาลัยคุณแตงโม ภัทรธิดา พัชรวีรพงศ์วันวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ เวลา หกโมงครึ่งถึง สองทุ่ม ณ คริสตจักรแห่งความสุข ห้องนมัสการชั้น หก โรงเรียนนานาชาติ ทรินิตี้ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทุกวันนะครับ ทางช่อง YouTube Channel ซี เจ Connect นะครับ เนื่องจากขณะนี้นะครับ อยู่ระหว่างการประสานงานรายละเอียดการลงทะเบียนการเข้าร่วมงาน และตามมาตรการการควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ทางคริสตจักรเนี่ยจะแจ้งรายละเอียดการลงทะเบียนเข้าร่วมงานนะครับ และลำดับพิธีการต่อไปนะครับ และสำหรับคนไทยที่ได้ทราบข่าวนี้นะครับ ก็สามารถไปรับชมตามเวลาดังกล่าวได้นะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม ช่วง หกโมงครึ่งถึง สองทุ่มนะครับ ที่ YouTube Channel นะครับ ซี เจ Connect นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับ คุณผู้ชม มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง